วิธีหยุดคิดถึงคนที่ไม่ได้รักเราข้อ1อย่าโทษตัวเอง คุณนุชเข้าใจนะคะว่าเวลาที่ ใครบางคนเขาทิ้งคุณไปแล้ว คุณก็จะโทษตัวเองว่า เป็นเพราะฉันเองที่ทำให้ความรักครั้งนี้พัง เป็นเพราะฉันเองที่ไม่ดี อย่าไปโทษตัวเองนะคะ ความรักไม่มีใครผิดใครถูก เขาไม่ได้รักเราแล้ว เขาไม่ได้คิดถึงเราแล้วเนี่ย ก็อย่าไปโทษตัวเอง แต่สิ่งที่คุณควรทำก็คือ คุณต้องชมตัวเองว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว ฉันยอดเยี่ยมแล้ว เลิกกันไปแล้วเนี่ย เราก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ เราดีสำหรับเขามากเพียงพอแล้วอะไรแบบนี้ การที่เราพูดแต่สิ่งที่ดีให้กับตัวเองเนี่ย จะทำให้เราสามารถ move on ได้ค่ะ ข้อ2นะคะ หยุดต่อมกระตุ้นความคิดถึงเขา ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเนี่ยคิดถึงเขา คุณต้องหยุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่เขาเคยให้ คุณต้องเก็บไว้ก่อน อย่าไปดูนะคะ เพราะเวลาที่คุณดูคุณก็จะแบบคิดถึงเขาใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วก็ต้องตัดสิ่งที่เร้า สิ่งที่กระตุ้นที่ทำให้คุณเนี่ยคิดถึงเขา คุณทำได้แบบนี้ คุณจะสามารถลืมเขาได้นะคะ มันต้องใช้เวลา มันต้องค่อยๆนะคะ เวลาจะทำให้คุณสามารถลืมคนคนนั้นได้ค่ะ ข้อ3 เติมเวลาว่างด้วยการทำสิ่งใหม่ๆ คุณต้องแบบทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ คุณไปกับเพื่อน ไปคาเฟ่นั้น ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่กับเพื่อน ไปคุยกับคนที่คุณรู้ใจอยู่รายล้อม พ่อแม่คนที่เขารักคุณนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะไปสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยสวยๆ เนี่ยเวลาที่เราทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้เรามีความสุข เราจะสามารถลืมคนคนนั้นไปได้นะคะ จะค่อยๆลืมโฟกัสในสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข ไม่นานนะคะ คุณจะสามารถลืมคนคนนั้นได้ค่ะ ข้อ5นะคะ เตือนตัวเองว่าการที่คุณเนี่ยคิดถึงเขาไม่ได้ทำให้เขากลับมานะคะ แต่การที่คุณ หยุดคิดถึงเขาจะทำให้คุณเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเอง จะทำให้คุณสามารถอยู่กับตัวเองได้ แล้วคุณจะรู้นะคะ เวลาที่คุณเนี่ยอยู่กับตัวเอง คุณจะรู้ว่า ทบทวนดูว่า เอ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ work นะ ดีแล้วที่เลิกกันอะไรแบบนี้ แล้วก็ให้อภัยเขานะคะ มองเขาในแง่ที่ดีนะคะ อวยพรให้เขาเนี่ย เราอย่าไปเจ็บไปแค้นคนที่เขาไม่ได้รักเรานะคะ ความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าอ่อนโยนมากๆ ในเมื่อใครคนนึงเขาไม่ได้รักเราแล้ว ก็อย่าไปโทษเขานะคะทุกคน และนี่ก็คือ วิธีการนะคะที่คุณจะสามารถแบบว่า move on จากคนที่เขาไม่ได้รัก ไม่ได้คิดถึงคุณแล้วนะคะ กลับมาโฟกัสตัวเองค่ะทุกคนดูสิ แต่งตัวสวยๆ มานั่งคาเฟ่สวยๆนะคะ ด้วยเสื้อผ้าสวยๆ เสื้อผ้าแบบดูดีมากๆ ราคาถูกมากๆนะคะ อย่างเสื้อกล้ามที่คุณนุชใส่เนี่ยราคานะคะ หลักสิบทุกคน แต่ใส่แล้วดูสวยดูแพงมาก มีบราในตัวด้วยนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวคุณจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ